พามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ
เป็นถนนถนนถนนฟุตบาทค่ะ ถนนฟุตบาทนะคะ
อากาศก็กำลังเช้าอยู่นะคะ ยังเช้าอยู่เลย ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมวิดีโอให้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ
นะคะ ประตู อ่า ประตูของ
บรรยากาศยังยังยังสลัวสลัวอยู่นะคะ
พาเดินมาดูนะคะ
เข้าที่ทำงานนะคะ ตรงที่อยู่นี่
อยู่ที่นี่นะคะ แต๋วมายุรีนะคะ อันนี้คือประตูโขงนะคะ ประตูโขงของเรา เอาไว้ให้ชมนะคะ เผื่อใครมาเที่ยวที่ช่องเม็กจะได้รู้นะคะ ว่า ทำงาน
คือฟุตบาทนะคะ และถนนก็จะอยู่ไปอีกตรงนั้นนะคะ ตรงตรงข้างหลังนั้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้มี
เดินตามทางยาวเลยค่ะ เรากำลังจะ
มาทำงานนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนจะถึงที่ทำงาน
นะคะ เรากำลังมาถึงนะคะ แล้วก็ ถ่ายภาพนิดนึงนะคะทุกคน ถ่ายภาพ
อากาศก็กำลังเช้าอยู่นะคะ ยังเช้าอยู่เลย ทุกคนค่ะ เข้าที่ทำงานนะคะ ตรงที่อยู่นี่
เป็นถนนถนนถนนฟุตบาทค่ะ ถนนฟุตบาทนะคะ
คือฟุตบาทนะคะ และถนนก็จะอยู่ไปอีกตรงนั้นนะคะ ตรงตรงข้างหลังนั้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้มี
อากาศก็กำลังเช้าอยู่นะคะ ยังเช้าอยู่เลย ทุกคนค่ะ
บรรยากาศยังยังยังสลัวสลัวอยู่นะคะ
พาเดินมาดูนะคะ เป็นถนนถนนถนนฟุตบาทค่ะ ถนนฟุตบาทนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ แต๋วมายุรีนะคะ อันนี้คือประตูโขงนะคะ ประตูโขงของเรา
ของแดนของไทยลาวนะคะ ไทยลาวนะคะ
ให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนก่อนเอาไว้ให้ชมนะคะเผื่อใครมาเที่ยวที่ช่องเม็กจะได้รู้นะคะ ว่า ทำงานอันนี้คือ คือที่ทำงานนะคะตรงนี้เลยตรงรั้วสีขาวๆตรงนี้นะคะเป็นที่ทำงานเดินตามทางยาวเลยค่ะเรากำลังจะมาทำงานนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนจะถึงที่ทำงาน ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอให้นะคะขอบคุณมากมายค่ะ เป็นถนนถนนถนนฟุตบาทค่ะถนนฟุตบาทนะคะเดินตามทางยาวเลยค่ะเรากำลังจะมาทำงานนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนจะถึงที่ทำงาน ทุกคนค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาเป็นอีกวันหนึ่งนะคะวันทำงานนะคะทุกคนเอาไว้ให้ชมนะคะเผื่อใครมาเที่ยวที่ช่องเม็กจะได้รู้นะคะ ว่า ทำงานพามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะตรงนี้นะคะ พามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะตรงนี้นะคะ ของแดนของไทยลาวนะคะไทยลาวนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนก่อน ทุกคนค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาเป็นอีกวันหนึ่งนะคะวันทำงานนะคะทุกคนพามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะตรงนี้นะคะ บรรยากาศยังยังยังสลัวสลัวอยู่นะคะ พาเดินมาดูนะคะทุกคน บรรยากาศอันนี้คือ คือที่ทำงานนะคะตรงนี้เลยตรงรั้วสีขาวๆตรงนี้นะคะเป็นที่ทำงาน นะคะประตู อ่าประตูของเป็นถนนถนนถนนฟุตบาทค่ะถนนฟุตบาทนะคะอันนี้คือ คือที่ทำงานนะคะตรงนี้เลยตรงรั้วสีขาวๆตรงนี้นะคะเป็นที่ทำงานนะทุกคน บรรยากาศ
พามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ
และทุกคน บรรยากาศ
คือฟุตบาทนะคะ และถนนก็จะอยู่ไปอีกตรงนั้นนะคะ ตรงตรงข้างหลังนั้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้มีเข้าที่ทำงานนะคะ ตรงที่อยู่นี่
ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอให้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ
ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ วันทำงานนะคะทุกคน
อากาศก็กำลังเช้าอยู่นะคะ ยังเช้าอยู่เลย ทุกคนค่ะ
คือฟุตบาทนะคะ และถนนก็จะอยู่ไปอีกตรงนั้นนะคะ ตรงตรงข้างหลังนั้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้มี
ไว้ให้ชมนะคะ เผื่อใครมาเที่ยวที่ช่องเม็กจะได้รู้นะคะ ว่า ทำงาน
มีที่นั่งให้เรานั่งเล่นนะคะ ก็จะ
เป็นถนนสี่เลนนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ แต๋วมายุรีนะคะ อันนี้คือประตูโขงนะคะ ประตูโขงของเรา
เข้าที่ทำงานนะคะ ตรงที่อยู่นี่
อันนี้คือ คือที่ทำงานนะคะ ตรงนี้เลย ตรงรั้วสีขาวๆตรงนี้นะคะ เป็นที่ทำงาน เดินตามทางยาวเลยค่ะ เรากำลังจะมาทำงานนะคะทุกคน
แต่ว่าก่อนจะถึงที่ทำงาน
อยู่ที่นี่นะคะ แต๋วมายุรีนะคะ อันนี้คือประตูโขงนะคะ ประตูโขงของเรา ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเป็นอีกวันหนึ่ง
นะคะ วันทำงานนะคะทุกคน
นะคะ ประตู อ่า ประตูโขง
เข้าที่ทำงานนะคะ ตรงที่อยู่นี่พามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ของแดนของไทยลาวนะคะ ไทยลาวนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนก่อนเข้าที่ทำงานนะคะ
ตรงที่อยู่นี่นะคะ ประตู อ่า ประตูของ ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ วันทำงานนะคะทุกคน พามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคน บรรยากาศที่นั่งให้เรานั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นถนนสี่เลนนะคะ พามาชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ รอบๆร้านของเรานะคะ